ไม่เป็นไร
ฝั่งนั้นพี่ฝั่ง
โทษโทษโทษพี่โทษโทษ โทษพี่โทษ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 
ดูมาดูคนนี้ดูเบอร์หนึ่งนี่
ดูดิดูดิ
โอ้โหอุ้ยยิงหัวด้วย โอ้ย
เลย
โอ้ย
ภาพ
เฮ้ย สับได้ไงวะอุ้ย อุ้ย โดนทุกเม็ดเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยความว่า โอ้ย
กาก
Yes, sir. Yes, sir.
โอ้ยเฮ้ย
กดเลยกดเลย ในคอมนี่โอ้ปะวะ
อะไร
กดเลยพี่กดเลย
เฮ้ยกดเลยบอกโอ้เฮ้ย
เออเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยถ้าโปรเนี่ยรีแรงหมด
นี่เลยก็ได้พี่นี่ก็ได้มาแล้ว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 
โอ้ย
เจ็บแล้วตรงนี้เจ็บแล้ว
ไม่โดนว่ะ
มันฟันผม นัดเดียวตายเลยว่ะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแตกแล้วว่ะ
อุ้ย เหี้ยโคตรโหดกูเก็บสี่เลย
ไม่ตายเฉย
ไหว เจ็บจิวเอาอีกเนี่ยเออ
พี่ไปพี่ต้อง airdrop เฮ้ย
เอาได้ได้
เฮ้ยตัวที่มี mark ส้ม
อุ้ย
ไหวชิวพี่ไหวชิว
โอ้ย
อุ้ย
ของคมอ่ะเอา
อุ้ย
เว้ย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 เฮ้ย
อุ้ย ได้ไงวะ
เชี่ยอีโคตรโหดเลย
เพื่อนอย่าชมเราเยอะดิเพื่อนเราเขินนะเพื่อนเราเล่นไม่ออกนะ
โอ้โหได้แค่ไหนด้วยนะ
โอ้พี่ไม่ชมได้ไงโคตรโหดโคตร
เก็บสี่แล้วปะเฮ้ยเก็บสามเลยพี่
อันนี้ชิวแน่โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยโคตรโหด เฮ้ย เหี้ยโคตรโหด อุ้ย
เลย
แม่งมันกว่าเชียร์มวยอีกพี่โอ้โหสุดยอดเลยพี่
โก้ก็ไม่ใช่ว่ะเป็นใครวะ
ฮัลโหลเพื่อนเดี๋ยวเรามานะเพื่อนเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยใหม่นะ
เกิน
โอเคครับ
เรามีธุระเดี๋ยวเราฝากอะไรนิดหน่อยนะเพื่อน
ว่าไงพี่
อะไร
เฮ้ย